บริษัทของเราผลิตและจำหน่ายรับจ้างบริการฉีดพ่นสารอารักขาพืชของโดรนเพื่อการเกษตรค่ะ ครอบครัวของเราอะค่ะเป็นครอบครัวเกษตรกรที่ทำสวนลำไยอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะในการดูแลสวนลำไยเนี่ยพี่ก็ประสบปัญหาเรื่องหนอนเจาะขั้วผลลำไยประกอบกับลำไยของเราเนี่ยมีอายุเยอะก็คือเกินสามสิบปีทำให้ต้นสูงทีนี้เวลาเราฉีดพ่นสารอารักขาพืชอะค่ะมันไม่ทั่วถึงมันไม่สามารถสูงสุดของลำไยได้ทำให้ผลผลิตเราเสียหายทีนี้พี่ก็เลย search อินเทอร์เน็ตดูนะคะว่ามีตัวไหนช่วยได้บ้างก็มาเจอโดรนเพื่อการเกษตรก็ได้ทำการศึกษาแล้วก็ดูวิธีการใช้งานสรุปที่พี่ได้ใช้งานโดรนเพื่อการเกษตรมามันตอบโจทย์กับปัญหาของพี่มากทีนี้เมื่อสวนข้างเคียงอะค่ะเกษตรกรเขาเห็นว่าเราใช้ได้ผลเขาก็เลยเดินมาหาพี่ที่บ้านแล้วก็มาขอให้พี่ไปฉีดพ่นโดยเสนอให้เราคิดค่าบริการตรงนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามองว่าธุรกิจโดรนเพื่อการเกษตรเนี่ยน่าจะเป็นธุรกิจที่ดีพี่มองเห็นโอกาสตรงนี้ ทีนี้พี่มองว่าธุรกิจโดรนเพื่อการเกษตรเนี่ยน่าทำพี่ก็เลยเริ่มศึกษาว่าเอ๊ะถ้าเราอยากตั้งบริษัทเราจะทำยังไงพี่ก็เริ่มวางแผนค่ะเสร็จแล้วพี่ก็ search ดูว่ามีโครงการของหน่วยงานภาครัฐตรงไหนบ้างที่ที่จะช่วยเหลือเราตรงนี้ได้มันก็จะมีโครงการพวกโครงการของสตาร์ทอัพอะค่ะพี่ก็พาตัวเองไปสมัครเพื่อที่จะไปเรียนรู้ว่าการจัดตั้งบริษัทมีวิธีการยังไงบ้างว่าหนึ่ง สอง สามจะต้องเป็นยังไงจากการเรียนของสตาร์ทอัพประมาณสักสามคอร์สสี่คอร์สอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เริ่มเขียนแผนธุรกิจเพื่อนำแผนธุรกิจเนี่ยค่ะมานำเสนอผู้ที่สนใจและเห็นโอกาสเหมือนกับเราเพื่อเป็นการระดมทุนในการจัดตั้งบริษัททีนี้เมื่อเราระดมทุนได้ครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วลำดับแรกก็คือพี่ก็ประกาศรับสมัครบุคลากรทีนี้เมื่อได้บุคลากรครบปุ๊บพี่ก็จะมีการสอนงานในทุกๆตำแหน่งเมื่อพร้อมปุ๊บเราก็เปิดบริษัทตอนแรกค่ะเรารับจ้างก่อนค่ะคือเราก็ตั้งเป็นศูนย์ในการรับจ้างบริการในการฉีดพ่นสารอารักขาพืชก่อนในปทุมเนี่ยมีพื้นมีมีนามากกว่าหมื่นไร่เรามีโดรนอยู่ประมาณห้าลำเราไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเกษตรกรได้ทันเพราะฉะนั้นเกษตรกรเมื่อลูกหลานเรียนจบก็มองว่าเอออย่างนี้เราซื้อโดรนมาใช้เองแล้วก็มาร่วมทีมกับบริษัทคือขายให้กับเกษตรกรผู้ใช้งานจริงอันนี้ค่ะก็คือจะเป็นจุดขายของเรา ทีเนี้ยอย่างหนึ่งที่น่าตกใจว่าเทคโนโลยีของโดรนเพื่อการเกษตรเนี่ยมีการพัฒนาได้ไวกว่าที่เราวางไว้มาก เรามีเป้าหมายแล้วเราตั้งเป้าหมายว่าภายใน สาม ปี เราจะต้องถึงเป้าหมายที่เราตั้ง กลายเป็นว่าภายในประมาณ สิบแปด เดือนนะคะ ปีครึ่งกว่าๆ เราก็ถึงเป้าหมายนั้นแล้ว แต่ปัจจุบันเมื่อเป้าหมายแรกเราถึงแล้ว เป้าหมายที่สองคืออะไร เราก็ตั้งเป้าหมายที่สองไว้อีก แต่ทีเนี้ยเทคโนโลยีมันเข้ามาไว สิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้ นั่นคือบริษัทคู่แข่ง แล้วมีการแข่งขันทางด้านการตลาดโดยการตัดราคากันเกิดขึ้น ทีเนี้ยเราก็เลยต้องปรับเปลี่ยน เราหนีตลาดเลยค่ะ อันนั้นคือต้องบอกว่าโดรนที่ใช้แบตเตอรี่ ในเมื่อคุณใช้แบตเตอรี่ เราก็เปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นโดรนน้ำมันหรือโดรนไฮบริด เรามองวิกฤตเป็นโอกาส ในอนาคตที่เรามองไว้อะนะคะ ในธุรกิจนี้เราต้องการหาพันธมิตร เอ่อ เราจะหาพันธมิตรที่เป็นบริษัทปุ๋ย บริษัทสารเคมี บริษัทสารอารักขาพืชต่างๆ เพื่อที่จะมาทำทุกอย่างแบบครบวงจร ทำเหมือนเป็น one stop service อย่างเงี้ยค่ะ ให้เกษตรกร วัตถุประสงค์หลักคือพี่ทำเพื่อเกษตรกร เกษตรกรจะได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาในราคาที่ถูก และที่สำคัญคือจะได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาในปริมาณที่เหมาะสม ดินก็ไม่เสีย แล้วก็จะได้ยั่งยืนทั้งเกษตรกร แล้วก็ทั้งตัวเราเองที่มีหน้าที่ในการบริการรับจ้างแบบครบวงจรนะคะ ก็คือเติบโตไปคู่กันไปพร้อมๆกัน อย่างแรกเลยพี่จะต้องคิดก่อนว่าพี่จะซื้อโดรนมาทำอะไร ซื้อโดรนไปเพื่อรับจ้าง อันดับที่สองรับจ้างใคร เรามีพื้นที่ให้ไปบินแล้วหรือยัง ถ้าเรามีพื้นที่เราหาพื้นที่บินได้แล้วลุยเลยค่ะ นั่นแหละค่ะก็จะเป็นเงิน